สวัสดีครับ พามาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกลายามแลงนะครับ เป็นเวลาห้าโมงเกือบสิฮอดหกโมงแลงแล้วครับ ของวันอังคารที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เกือบหกโมงแลงนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกลาที่เขาปลูกไว้ก่อนนะครับ ที่ว่าเขาตัดไปแล้วนะครับนี่นะครับ เออย้อนแสงนะครับ แดด แดดหาโมงครึ่งหาโมงถึงหกโมงนี่นะครับ อันนี้ยางผ่านมาเลยนะครับ อันนี้ก็ตัดไปเกือบสิครบเดือนหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย อันจำว่าผิดด้วยครับ ฝนตกด้วยครับ ฝนตกฝนตกเช้าหันนี่ครับน้ำเดี๋ยวผมยางขึ้นมาทั้งพีดีกว่า เมื่อกี้ว่าสิญาพาลงไปอยู่กลางแปลงว่าไรครับ มันมีน้ำฝนตกนะครับ อันนี้ย้อนแสงนะครับให้เบิ่งทางนี้ครับ ฝนตกประมาณช่วงบ่ายสามนะครับ บ่ายสองบ่ายสามครับ นี่อยู่นี่ก็มีผักบุ้งนะครับนี่อยู่ในแปลงนี่ครับเดี๋ยวเอาถ่ายจากฝั่งนี้ให้เบิ่งนะครับย้อนแสงเนาะครับห้าโมงกว่าสิหกโมงนี่ครับตัดสิฮอดเดือนหนึ่งแล้วเด้อครับนี่กันจำบ่ผิดได้นี่ครับนี่ตัดไปแล้วสองมีดนะครับ รอบสองครับ รอบสองมีทั้งหญ้าหวายมีทั้งอันนี้นะครับ รอบสองอีกสิบห้ามือก็สิเป็นรอบสามจงไว้ให้มันล่มกะหญ้ามันก็สิมีกินน้ำแหน่จักหน่อยครับก็บ่ค่อยดีปานใดตัดพ่ออันนี้เลยครับ เปิดทางน้ำไว้สู่อันนะครับ สังเกตเห็นเขียวๆนี่คือว่านปุ๋ยนะครับว่านปุ๋ยไปวันวันเสาร์วันเสาร์เมื่อกี้เนาะครับ ที่ฝนตกเนาะครับ ที่ผมว่าฝนตกเมื่อนี้ก็วันอังคารบ่ายสองกว่าสิฮอดบ่ายสามก็ตกอีกแล้วนะครับตกเอาตรงนี้ผ้ายางพาไปเลยนะครับ แปลงพวกนี้เนี่ยเขาเป็นปีแล้วนะครับ ที่ปลูกไว้เนี่ยอันนี้ก็เนเปียใกล้ๆนะครับเพิ่งเนเปียของเขาครับที่บ่ได้ตัดจักเทียครับสิขวบปีหนึ่งแล้วมั้งครับนี่ที่บ่ได้ตัดเนี่ยครับต้นแก่ก็ตายลงไปแล้วต้นเกิดใหม่ก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับพายางเบิ้งนะครับหญ้าแพงโกลานี่ลามอยู่เด้อครับบ่แม่นบ่ลามเลยครับนี่เดี๋ยวแม่นบ่นี่เออของแท้แพงโกลาของแท้ตัวนี้ลามเด้อครับลามเด้อนี่ ครับบ่แม่นบ่ลามนะครับหญ้าแพงโกลาลามอยู่เด้อครับ เอานี่ไปก่อนครับ ลามออกมาพี่ครับแมนเบิดแล้วครับนี่ พยายามปลูกอยู่ในที่เจ้าของนี่ด้วยครับ แนะนำกันไปนะครับ ตรงนี้สิเป็น อ่าคันแท้ด้วยครับนี่อันที่เป็นคันคันคู่ขันไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้หญ้าแพงโกลาเนี่ยลามหุบเอาเบิดแล้วครับ ตรงที่เขาทายนี่ครับเขายางไปปกติสิเป็น คันคู่นะครับแพงโกลา หุบเอาเบิดแล้วฝนตกมอเตอร์เช้านะครับน้ำก็เต็มอยู่แล้วครับนี่ เป้งมาแล้วกับบ่เบิดนะครับ ครับ บรรยากาศ พี่ชายแล้วก็ตัดมองนี้ครับเนี่ย มองนี้ก็ตัดออกแล้วครับ ตัดออกวานปุ๋ยน้ำก็เต็มให้เรานะครับ เป่งออกอยู่ด้วยครับบ่แม่นบ่เป่งนะครับแต่ว่ามันระบายบ่ระบายบ่ตกครับ หน้าฝนครับหน้าฝนระบายบ่ตกครับ ต้องทำใจแน่ครับจักหน่อย ใช่ละมองเป่ง เป่งมาถึกหมองสิยังไงเอาป้ามาเบิ่งกันนะครับ อ๋อน้ำมันขังมองนี้ครับ น้ำมันขังมองนี้ ระบายเบิดถึกหมอง มันบ่ถึกแต่มันอันนี้ก็มูครับ ก็บ่เป็นหยังครับขังไว้หั่นละ แตกได้ซ้ำหมูแตกแล้วครับ นี่นะครับตัดไปแล้ว อันนี้ว่านปุ๋ยไปบ่ น่าสิบ่ทันหว่านครับแปลงนี้บ่ทันได้หว่าน โอ้คันได้ปุ๋ยเมื่อวานนี่แจ๋วเลยครับ นี่นะครับต่อไปก็สิตัดแปลงนี้แล้วครับนี่ ห่างกันไล่ไปพุ่นครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเมื่อวาน เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเมื่อเช้านะครับ ถ้าอย่างเบิ่งซื่อๆเนาะครับบ่มี อิหยังนะครับพาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงซื่อๆครับหลังจากที่ไล่งัวเข้าคอกเรียบร้อยแล้ว ก็เลยพามาเบิ่ง แปลงหญ้าครับ ครับ หญ้าเขาครับ น้ำนะครับ น้ำก็ไหลลงไปเรื่อยๆครับ อันนี้เขานะครับ เขา หน้าก็มีเขาแน่บ่มีเขาแน่นะครับ ผสมกันไป น้ำไหลอยู่เลยครับ อื่นใส่กันเบิดแล้วครับ เบิ่งหญ้าเขาต่อครับเบิ่งหญ้า แพงโกลาต่อ ตอนนี้ก็ต้อง ผู้ใดสิเฮ็ดก็ต้อง เฮ็ดแปลงก็ต้องวางแผนเพื่อหน้าฝนน้ำเลยนะครับพามันระบายบ่ออก จังของผมนี่คันมันบ่ตก สองสามมือมันก็แห้งแล้วครับมันก็ บ่พอสิท่วม โดนปานนั้นครับแต่ว่าสำหรับคนที่ มันเป็นตะถ่วมก็เบิ่งดีๆครับให้ระบายให้ได้ครับของผมคันสมมุติว่ามันบ่ตกสามมือก็แห้งแล้วครับ คันมันตกมาเรื่อยๆมันก็หงเรื่อยๆจังซี่แหละครับฝั่งพุ่นก็จะเป็นเนเปียนะครับใกล้ๆ ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเอาผ้ายางมา พี่ชายก็ตัดออกนะครับตัด อันนี้ผมจะตัดไปมือวานมือก้อนไหลไปเรื่อยๆด้วยครับนี่ ตัดไปครับนี่ อันนี้ก็จักสิตัดได้บ่พูดนี่ครับเพราะว่าล้อน่าสิล้อตัดมืออื่นครับเพราะว่าฝนตกครับฝนตกเปียก ต้องเบิ่งก่อนครับว่าสิตัดได้บ่อันนี้ตัดมือนี้เด้อครับนี่มองนี้ห้อยตัดมือนี้นะครับ นี่จังมองนี้ก็น้ำขังเต็มนะครับ ฝนตกข้าวเดียวนะครับเบิ่งน้ำ นี่แหละครับเอาสิตัดนี่ได้หลายมืออยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าคัน สมมุติว่าตัด สมมุติว่าตัดเนาะเว้าเลี้ยงตัดคือหญ้ามันสิมีกินน้ำนะครับ คือหญ้าหญ้ามันแช่น้ำ งัวก็สิบ่ค่อยมักกินปานใด แต่ว่าก็กินเบิดคือเก่าครับแรกๆก็สิกินกัดกินแต่ยอดแต่ว่าก็ หลังจากนั้นก็กินเบิดคือเก่าครับมาเล็มกินเบิดคือเก่า ครับ นี่เนาะครับสำหรับผู้ใดที่ สิเฮ็ดเอาแปลงนี้ก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับแปลงนี้บ่ทันได้ใส่ ใส่แต่แปลงนี้น้อยหนึ่ง ปุ๋ยเบิดโอ้คันมีปุ๋ยนี่พอดีเลย นี่นะครับเปิดทางไว้ตลอดนะครับอันนี้ก็น้ำเต็มนะครับเนี่ย ระบาย ซ้ำทีระบายใดนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้ต่อกันครับ อันนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆนะครับ แปลงที่เขาปลูกไว้แต่ก่อนแล้วนี่ ที่ตัดได้เบิดแล้วนี่คือหนึ่งไร่ครึ่งนะครับอันนี้ผักบุ้งก็มีนะครับนี่ กอผักบุ้งนะครับนี่ งัวกินคือเขาครับ ปลูกไว้นำกัน แปลงที่เขา ตัดได้นี่คือหนึ่งไร่ครึ่งนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็น แปลงที่เขาท้ายมือเสานี่นะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับน้ำท่วมอีกแล้วครับมือเสาไม้แห้งๆนี่ น้ำท่วมอีกแล้วนะครับเนี่ย แต่ก็เร่งระบายอยู่ครับ คือฝนตกแห้งแล้วเดี๋ยวนี้มันมีน้ำแล้วครับตก ซ้ำใดซ้ำหนึ่งน้ำก็โหงแล้วครับสมมติ นี่นะครับ มีผักบุ้งที่เขายางไทยเบิ้งมือเสานี่แหละครับแปลงนี่แหละ เบิ้งแปลงมูนี่ต่อครับย้อนแสงนี่ได้ครับจังหน่อย แพงโกลาเขา แพงโกลา น้ำไหลนะครับช่วง แพนไปทางนี้กันดีกว่า พูดคุยกันไปครับผู้ใดมีขอสักถามอย่างก็ถามมาได้นะครับ ตอบได้เท่าที่ ตอบให้ความรู้ได้นะครับ ไปนี่ ก็ตัดเหลืออยู่หันก็สิตัดอยู่ประมาณอีกสะสี่หามือ เกือบอาทิตย์สี่หามือก็สิวนขึ้นไปตัดนี่เปีย เต็มเบิดเนาะครับน้ำน้ำมัน หน้าฝนครับต้องทำใจครับ อยากให้ตกแล้วครับดีแล้ว เฮ็ดหน้าครับเฮ็ดหน้า ได้เข่าก้อนแล้วครับอันดับแรก นี่นะครับอันแท้นี่เขาก็ปั่นใหญ่ครับกด ตอนเขาปรับพื้นที่ สำหรับผู้ใดอยากปรับพื้นที่ก็ แนะนำให้ปรับ ปรับ เอาตามถนัดของเจ้าของเนาะครับ เจ้าของถนัด แปลงละงานก็ เฮ็ดครับของผมงัวมันหน่อย มันก็เลยเฮ็ดแปลงหน่อย ได้ตัด สองมือสามมือสี่มือครับเบิดแปลงก็พอดีกับสูบน้ำใส่แล้วก็อันนี้พอดีครับแต่ว่าคันเฮ็ดแปลงใหญ่หลายมันก็สิเป็นอาทิตย์ หมู่หนึ่งตัดตั้งแต่อาทิตย์หนึ่งแล้วหมู่หนึ่งพอจะสิตัดแล้วมันก็ มันสิบ่ทันกันก็เลยเฮ็ดแปลงน้อยครับ แปลงน้อยก็มีข้อจำกัดคันเขามีรถตัดที่ว่า ติดรถไถเดินตามค่ะลงแปลงยากครับ อนาคตก็ค่อยอันอวยไปครับค่าเขามีรถไถ เขาเอิ้นหยังล่ะรถเครื่องตัดหญ้าติดรถไถเดินตามเนาะครับ เราก็จะเฮ็ดแปลงใหญ่ขึ้นเพื่อสะดวกต่อการตัดของเราครับ รองรับงัวที่หลายขึ้นนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ซะก่อนนะครับถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ซื่อๆเนาะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ